นี่น้องอ้าปากรอแล้วครับ น้องหลับนะครับ ตอนนี้ขับรถกอล์ฟครั้งแรกนะครับผมง่ายครับ ทำกุญแจรถหายนะครับ ตรงไหนอะมีกุญแจรถตกแถวนี้ไหมเดี๋ยวเราจะไปดูโซนสัตว์แอฟริกากันนะครับ ตรงนี้ปิดนะครับ ไม่มีเลยครับ น้องเสืออยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหาไม่เจอครับ ปิดปรับปรุงอีกแล้วครับ ไม่มีอะไรเลย ร้างมาก ส่วนใหญ่จะปิดปรับปรุงครับ เดี๋ยวเราจะแวะไหว้พระขอพรกันสักหน่อยครับ พอเข้ามาถึงน้องก็ห้อยโหนโชว์เลยครับ สวัสดีครับซูซูนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่สวนสัตว์เชียงใหม่ครับผมไม่ได้ไปสวนสัตว์นานมากแล้วอยากรู้ว่าตอนนี้สวนสัตว์เป็นยังไงบ้างครับ ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ขับรถเข้ามานะครับ ก็จะมีอาคารที่จอดรถ เราก็นำรถไปจอดไว้บนอาคารได้เลยครับ จากนั้นเราก็มาซื้อบัตรเข้าชมกันครับ บัตรเข้าชมก็จะมีอยู่หลายแพ็กเกจให้เราเลือกดูครับว่าเราต้องการแบบไหนครับ จากนั้นเราก็ยื่นบัตรให้เจ้าหน้าที่และเดินเข้าไปในสวนสัตว์ได้เลยครับ ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เข้ามาในสวนสัตว์ก็เริ่มได้ยินเสียงนกร้องร่มรื่นมากครับ อากาศเดี๋ยวเราจะไปเช่ารถกอล์ฟกันครับ เช่า1 ชั่วโมงครับผม
ชั่วโมงแรก 350 บาทนะคะ ชั่วโมงต่อไป 300 บาท ลูกค้าขี่เลทได้ไม่เกิน 15 นาทีนะคะ
อ๋อ
ต้องวางใบขับขี่รถยนต์ไว้นะคะลูกค้า
ครับ อันนี้เราขับเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปลดล็อกเหยียบแป้น stop แป้นนี้ก่อนนะคะมันจะคลายล็อกลองเหยียบดูได้เลย
ครับผม เหยียบตรงนี้ก่อน
ใช่ค่ะเหยียบแรงๆแล้วยกเท้าขึ้นนะคะ
เหยียบแรง
มันจะดีดคืนนะคะ ยกเท้าขึ้นเลยค่ะเวลาล็อกเหยียบเฉพาะตัวเล็กค่ะฟ้ามันจะเหมือนเบรกมือรถจะจอดสนิทจะไม่ไหล
อ๋อ มาถึงในส่วนแรกกันนะครับ คือส่วนของ mini zoo นะครับ เข้ามาเราก็จะเจอนกสายพันธุ์ต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหาไม่เจอครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นน้องสุนัขจิ้งจอกทะเลทรายนะครับ หลับอยู่น่ารักมากครับ เราจะไปดูน้องฮิปโปกันนะครับ เมื่อกี้เราขับรถกอล์ฟมาครับ อันนี้เป็นการขับรถกอล์ฟครั้งแรกนะครับผมง่ายครับ มีปุ่มเดินหน้าปุ่มถอยหลังครับ เมื่อกี้ก็มีเจ้าหน้าที่สอนเบื้องต้นแล้วนะครับ ไปดูน้องฮิปโปกันครับ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารน้องฮิปโปกันครับ ก่อนอื่นก็หยอดเงินลงไปเลยครับ บริจาคค่าอาหารน้องๆตามจิตศรัทธาเลยครับ นี่น้องอ้าปากรอแล้วครับ โอ้โห โอ้ น้องกินทั้งมัดเลยนะครับ ตัวนี้กินไป1 กรัมแล้ว เดี๋ยวรอตัวนั้นนะครับ ฮะ โอ้ตัวนี้ยังคาปากอยู่นะครับ ยังจะมาเอาอีก แบ่งตัวนู้นบ้าง เดี๋ยวเราดูกันครับว่าจะเข้าปากไหมอึ๊บ เย้ ตอนนี้เราขับช้าๆก่อนนะครับ ขับเร็วไม่ได้ เพราะว่าเราเพิ่งเคยขับครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนสัตว์แอฟริกากันนะครับ เอา1ตะกร้าครับผม ตะกร้าละ20ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ มีแครอทกับถั่ว ครับ พี่เขาเรียกน้องให้ น้องยังไม่ยอมออกมา เอาไหม น้องลังเลครับ นี่เดินมาละ เดินมาแล้วครับ มาแล้วครับ1ตัว ยีราฟมี2ตัวเหรอครับ มี2ตัว นี่มาแล้วครับตัวใหญ่มาก โอ้ นี่ โอ้โห ลิ้นน้องยาวมาก ทำกุญแจรถหายนะครับ หาไม่เจอ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกรอบหนึ่ง มีกุญแจรถตกแถวนี้ไหมครับ ไม่มีนะใช่ไหมครับ หาไม่เจอ ครับ เราเจอกุญแจรถแล้วครับ ตกอยู่แถวใต้รถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวโซนอื่นกันต่อเลยครับ ตรงนี้เป็นส่วนของน้องสิงโตนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน3ตัวครับ น้องเดินไปเดินมาดูมีความสุขมากเลยครับ ครับ ส่วนด้านบนนี้เป็นส่วนของจัดแสดงน้องเสือสายพันธุ์ต่างๆนะครับ ซึ่งไม่มีเลยครับ น้องเสืออยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ ส่วนใหญ่จะปิดปรับปรุงครับ ไม่มีอะไรเลย เขาปิดปรับปรุงนะครับ ร้างมาก ร้างมาก ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันนะครับ จะมาดูน้องโคอาล่ากันนะครับ มีกี่ตัวไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน นี่นะครับน้องหลับนะครับหลับอยู่บนต้นไม้ครับ เหมือนตุ๊กตามาก น้องหลับนะครับตอนนี้หลับทั้งสองตัวเลยครับ สงสัยกินอิ่มแล้วก็หลับเลยไปครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นต่อครับ นี่ครับมีน้ำตกด้วยนะครับ ร้อนมากครับขอพักกินน้ำก่อน ครับตอนนี้เราอยู่กันที่แหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กนะครับ Zoo Kids Zone นั่นเองนะครับด้านในก็จะเป็นมุมให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์นะครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ Kids Zone นะครับก็จะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็มีมุมที่ให้ความรู้สำหรับน้องๆนะครับนี่ จะมี QR code ด้วยนะครับสแกนไม่รู้ว่าด้านในเป็นอะไรต้องลองสแกนดูครับ อันนี้ก็จะเป็นหุ่นจำลองสัตว์นะครับเหมือนจริงมากขนาดเท่าของจริงเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นป้ายนะครับบอกข้อมูลต่างๆของน้องสัตว์นะครับ โครงกระดูกของช้างนะครับ ใหญ่มาก มีมะละกอด้วยนะครับนี่น่ากินมาก อันนี้จะเป็นน้องม้าแคระนะครับ นี่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เหนื่อยมากครับ นี่ จุดชมวิวนะครับสวยมาก ทางร้างมากครับตอนนี้ เหมือนมีเราอยู่คนเดียวในสวนสัตว์ เราจะขึ้นไปด้านบนกันครับ ตรงนี้ปิดนะครับ เดินมาทางนี้แทน เดี๋ยวเราไปดูน้องอุรังอุตังกันนะครับ อยู่ไหนไม่รู้นะครับตอนนี้ อยู่ตรงไหนอะ ตอนนี้ไม่เจอน้องนะครับ น้องอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงทางเข้าปากประตูสงสัยร้อนอยากกลับเข้าไปข้างในนะครับ น้องไม่ยอมเดินออกมาข้างนอกนี้เลยนะครับเราก็เลยไม่เห็นวันนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นต่อปิดปรับปรุงอีกแล้วครับส่วนนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นต่อลุย น้องตัวนี้อยู่นิ่งมากนะครับ เขาสวยมาก นี่เขาน้องจะเหมือนไม้เลยนะครับ น้องไม่ค่อยชอบให้จับเขาหรือเปล่าไม่รู้ ต่อไปเราจะไปดูน้องแพนด้าแดงกันครับ นี่ตัวเล็กน่ารักมากๆ นอนเลียอุ้งเท้าอยู่เลยครับ เสียดายถ่ายไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับ กระจกมันสะท้อนแสง จระเข้ จระเข้นะครับ น้องหลับอยู่ น้องอีกัวน่านะครับ ตัวใหญ่มาก สีสวยมาก มี3ตัว อันนี้น้องตะโขงนะครับ ตัวใหญ่มาก นอนอยู่ในน้ำตรงนี้จะเป็นส่วนของน้องชะนีนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นเกาะนะครับ เราให้น้องอยู่บริเวณด้านในนะครับ นี่ครับ พอเข้ามาถึงน้องก็ห้อยโหนโชว์เลยครับ น่ารักมากๆ ตรงนี้จะเป็นส่วนของน้องเพนกวินนะครับ เข้ามาถึงน้องก็ว่ายน้ำโชว์เลยครับ นี่ว่ายน้ำเก่งมากๆเลยครับ จุดชมวิวนะครับ สวยมากเห็นตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยครับ นี่แวะถ่ายรูปได้นะครับ ทางในสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ค่อนข้างที่จะชันเลยครับ เพราะเป็นพื้นที่ของดอยเป็นส่วนใหญ่ครับ ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่นะครับ และในส่วนตรงนี้เป็นวัดกู่ดินขาวนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะแวะไหว้พระขอพรกันสักหน่อยครับ ซึ่งวัดกู่ดินขาวนะครับ เขาได้สันนิษฐานว่าถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ 800 ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงก่อนยุคล้านนาและก่อนสร้างเมืองเชียงใหม่ในอดีตครับผม โอ้โห เก่งมาก สองตัวนั้นไม่กิน
สองตัวนั้นเล็งจะกลับบ้านอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ เขาต้องไปนอนข้างในเหรอ
ครับมันจะนอนบ้านสองหลังนะครับ
อ๋อ อ่ะ อุ้ย ตัวเล็กมาแล้ว ไม่ถึง มาอีก <laughs> ไม่ถึง
ด้วย มาเนี่ยลูกเร็วมาเก็บข้าวมาเร็ว พ่อมาเก็บเตอร์ลูกเร็วเร็วเร็ว
ว้า นู่น โอเค หมดแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายหมดแล้วบ๊ายบาย อาหารหมดแล้วครับบ๊ายบาย ส่วนนี้เป็นส่วนแสดงสัตว์ตระกูลลิงนะครับเป็นช่องเป็นช่องนะครับน้องลิงก็จะอยู่แต่ละสายพันธุ์นะครับ นี่น้องมองเราด้วยครับบ๊ายบาย คืนรถครับผม คืนรถครับ
650 บาท
650 บาท เรียบร้อยครับวันนี้1วันที่เรามาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะครับเพราะว่าผมเองก็เคยมาตั้งแต่สมัยที่เป็นเด็กนะครับหลายๆอย่างเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็มีบางจุดที่เขากำลังจะปรับปรุงนะครับอย่างเช่นโซนหมีแพนด้าโซนอควาเรียมนะครับและอีกหลายๆโซนนะครับคิดว่าถ้าเกิดทำการปรับปรุงทำการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ทำการนำสัตว์มาใหม่ๆผมคิดว่าก็น่าจะสวยงามมากกว่านี้นะครับใครว่างก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับสนุกมีความสุขเหมือนเดิมครับได้ให้อาหารน้องๆได้เดินดูน้องๆครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนฝากติดตามดูคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบาย